ผลงานของดรสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข การทำงานได้มุ่งเน้นตามนโยบายของพรรคที่ได้หาเสียงไว้ในตอนเลือกตั้ง ตลอดจนการจัดทำโครงการต่างๆ เพื่อประโยชน์ในด้านสาธารณสุขให้กับประชาชน โดยสรุปเป็น ห้าอ เจ็ด พี ดังนี้ ด้านอาหาร สตรีทฟู้ด ยกระดับมาตรฐานความสะอาด รสชาติอร่อย วิวาห์สร้างชาติ รณรงค์ให้ความรู้หญิงตั้งครรภ์ และมอบชุดของขวัญยาเม็ดไอโอดีน ธาตุเหล็ก และโฟลิก โครงการหวานน้อยสั่งได้ ขับเคลื่อนรณรงค์และพัฒนาสูตรเครื่องดื่มร่วมกับภาคเอกชน ด้านการออกกำลังกาย จะทำโครงการก้าวท้าใจ เดินวิ่งสะสมระยะทาง หกสิบ วัน หกสิบ กิโลเมตร ด้าน ไอ ที พัฒนาระบบ Central Booking หรือระบบคิว เพื่อลดความแออัด โดยการนำเอา ไอ ที เข้ามาช่วย การพัฒนาระบบ Bed Management ในการจัดเตียงและห้องพิเศษในโรงพยาบาล พัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วย Refer Billing เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลเขตสุขภาพ เพิ่มคู่สายสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม เป็น ยี่สิบ คู่สาย ด้านอสม การจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์อสม เพิ่มค่าตอบแทนพิเศษให้กับอสม และยังได้จัดทำและผลักดันโครงการอื่นๆอีกมากมาย โครงการบรรจุข้าราชการสาธารณสุขสู้โควิด โครงการจัดตั้งคลินิกสำหรับผู้ป่วยจากไวรัสโควิด สิบเก้า โครงการ Hospital โดยการให้โรงแรมเข้าร่วมในการกักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงในการติดไวรัสโควิด สิบเก้า โครงการจัดหาหน้ากากอนามัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า โครงการศูนย์ One Stop Service คนพิการ ขยายให้ครอบคลุมจังหวัดละหนึ่งแห่งทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นโยบายตั้งทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจทุกระดับกับผู้ประสบภาวะวิกฤตในกรณีการระบาดติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นโยบายการพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์วิถีใหม่ ปัตตานีโมเดล All New Normal Medical Service